พระเจ้าที่รัก ลูกขอบคุณสำหรับความรักของพระองค์ ที่ผ่านมาทางพระสัญญาในสดุดี147 ข้อที่ 3 ที่บอกว่า พระองค์ทรงรักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจ และทรงพันผูกบาดแผลของเขา ในเวลานี้ ลูกขออธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ เศร้าเสียใจจากความผิดหวังในความรัก ขอให้เขายอมมอบหัวใจให้กับพระองค์ ขอพระองค์เป็นผู้ที่จะโอบกอดหัวใจของเขาไว้ ด้วยความรักที่แสนอัศจรรย์และทรงพลานุภาพ ขอทรงเยียวยารักษาใจที่บอบช้ำให้เขาได้หายดี ขอทรงฟื้นฟูจิตใจที่แตกสลายขึ้นมาใหม่ ให้เขาได้สัมผัสถึงความรักแท้และมั่นคงของพระองค์ หากเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระองค์จัดเตรียมคนที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม เพื่อพี่น้องของลูกจะมีโอกาสสร้าง และพัฒนาความสัมพันธ์ที่ถูกต้อง เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าต่อไป อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน